สนับสนุนโดย Hilux Revo Prerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เริ่มต้นยั่วๆด้วยหลากหลายเมนูจากหน่อไม้ดอง ของโปรดใครหลายคน
ลวกลิ้นเลย น้ำผัดไหมรอบนี้
คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอครับ ก่อนที่เจษฎาโอ้โฮจะพาไปลุยเบื้องหลังแหล่งผลิตหน่อไม้ดองแหล่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดต้องที่นี่นะครับที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ยิ่งช่วงหน้าฝนมีโอกาสทองทำเงินกันได้ครอบครัวละหลายหมื่นบาท โดยชาวบ้านจะพากันขึ้นเขาไปหาหน่อไม้ป่าตั้งแต่เช้ามืด กลับลงมาอีกทีก็ช่วงบ่ายๆนะครับขนหน่อไม้มาเต็มคันไม่งั้นไม่คุ้ม อย่างเจ้านี้ให้ทายได้มาเท่าไหร่
1 ปีจะมีหนเดียวครับ ช่วงเปิดป่าที่จะขึ้นไปหาหน่อไม้ ลงมาขายนะครับ นี่ วันนี้ได้เยอะมากวันนี้น่าจะประมาณสัก300 โลได้ไหมครับแม่
ได้ค่ะ
300 กิโลเนาะเดี๋ยวไปต่อครับ
ผ่านมาชุมชนวังเจ้าช่วงนี้จะเห็นชาวบ้านจับกลุ่มล้อมวงก้มหน้าก้มตาช่วยกันทำดอกไม้กันแทบทุกหลัง
ถ้าเราไม่สับเนี่ยมันได้ราคาน้อยเหรอครับพ่อครับ
ก็ถ้าฝานก็6 บาท ถ้าสับก็7.50 บาท
อ๋อเหรอ
ได้เพิ่มอีกบาท
แล้วถ้าผมส่งดิบๆอย่างเงี้ยได้กี่บาท
4 บาทครับ
เหมาเนี่ยคือ4 บาท
มาแล้วขอออกแรงช่วยแม่ๆพ่อๆสักหน่อย งานแรกแผนกปอกลอกเปลือกด้านนอกออกให้เกลี้ยง ระวังอย่าให้กินเนื้อมากไปนะครับ
อันนี้ไม่ใช่เหลาธรรมดานะพ่อ
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกหล่อเหลา
ครับใช่ครับ เห็นแล้วก็หล่ออยู่แล้วเหลาอยู่แล้วครับ
จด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 ไอโอรีบจดเลย
ช่วงเปิดป่า 2 เดือนชาวบ้านมีรายได้จากการหาหน่อไม้ส่งโรงงานแปรรูปหน่อไม้ดองรับทรัพย์กันหลักหมื่นทีเดียว
บางฤดูกาลเนี่ยหาได้เยอะเนี่ยเห็นบอกว่าได้ 6-7 หมื่นถึงไหม
ถึงครับ
ถึง 6-7 หมื่นเลยเหรอ
ครับถึงครับ
โอ้อันนี้คือเราไปหาผัวเมีย2 คน
ครับ
ถ้าเมียอีกคนนึงจะไม่ได้เยอะกว่านี้เหรอครับ
ได้ครับ
พ่อเขาจะหาวิธีการเพิ่มรายได้ครับเพราะว่าคือถ้าหา2
ครับ
คนผัวเมียมาได้1,000
ใช่ครับ
แต่ถ้าหาเพิ่มอีกสักคนนึงอ่ะ
ได้1,500
ได้ 1,500คิดดีๆนะพ่อนะ
แม่แค่หยอกหยอกขำๆอำกันเล่นนะครับเพราะว่าบรรยากาศระหว่างถ่ายทำสนุกสนานเป็นกันเองว่าแต่ตอนนี้ต้องเร่งมือสับๆฝานๆกันต่อนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันส่งโรงงานขืนช้าหน่อไม้เหลืองเสียราคาได้ประกิตปั้นจากถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ